กล่าวคำว่า สวัสดีค่ะคุณครู สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านและนักเรียนที่รักทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กิจกรรมวิชาดนตรีสากล EP นี้เราเจอกันเป็น EP ที่ 5 แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกิจกรรมแรกด้วยการฝึกฟังเสียงโน้ตหรือว่า ear training นั่นเอง นักเรียนฟังแล้วร้องตามนะคะ โซมีมีหนูร้อง ฟังค่ะ มีโซโซลาร้องว่า ฟังลูก ลาโซลาโซลาร้องว่า ฟังค่ะ ลาโซลาโซดูร้องว่า ฟังลูก ดูดูดู ร้องว่า ฟังค่ะ โซโซโซลามีร้องตาม ฟังนะ มีมีมีเรโดร้องตามค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับกิจกรรมการฝึกฟังเสียงโน้ตหรือว่า ear training นะคะ การที่นักเรียนฟังเสียงโน้ตแล้วก็เปล่งเสียงให้ตรงกับเสียงโน้ตที่เราได้ยินนะคะ จะเป็นการฝึกการขับร้องที่ดีนะลูกนะ เมื่อกี้เราได้วอร์มเสียงกันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาฝึกร้องเพลงกัน EP ที่แล้วครูหนุ่ยได้ฝากเพลงรักกันไว้เถิด ไว้ให้เด็กๆฝึกฝนแล้วก็ทบทวนกัน เดี๋ยว EP นี้เราจะมาทบทวนกันอีกหนึ่งรอบนะคะ เตรียมตัวเลยลูกพร้อมกันนะคะ สำหรับนักเรียนคนที่ จำเนื้อเพลงไม่ได้ไม่เป็นไรเลยค่ะ มีเนื้อเพลงใต้วิดีโอคลิปตรงนี้นะคะ เตรียมตัวค่ะ พร้อมกัน 1 2 3 เราเกิดร่วมแดนไทย
รักกันไว้ เราเกิดร่วมแดนไทย
จะเกิดภาคไหนๆ
จะเกิดภาคไหนไหน
ก็ไทยด้วยกัน
ก็ไทยด้วยกัน
เชื้อสายประเพณี
เชื้อสายประเพณี
ไม่มีขีดขั้น
ไม่มีกีดกัน
เกิดใต้ธงไทยนั้น
เกิดใต้ธงไทยนั้นปวงชนทุกคนคือไทย ท้องถิ่นแหลมทอ
ถิ่น เหมือนท้องของแม่
งเหมือนท้องของแม่
เกิดถิ่นเดียวกันแท้
เกิดถิ่นเดียวกันแท้เหมือนแม่เดียวกันใช่ไหม
ยามฉันมองตา
ยามฉันมองตาคุณอบอุ่นดวงใจ
อบอุ่น เห็นสายเลือดไทย
เห็นสายเลือดไทยในสายตาบอกสายสัมพันธ์
รักกันไว้เถิดค่ะ
รักกันไว้เถิ
เราเกิด
ด เราเกิดร่วมแดนไทย
จะเกิดภาคไหนๆ
จะเกิดภาคไหนไหน
ก็ไทยด้วยกัน
ก็ไทยด้วยกัน
เชื้อสายประเพณี
เชื้อสายประเพณี
ไม่มี
ไม่มีขีดขั้น
เกิดใต้ธงไทยนั้น
เกิดใต้ธงไทยนั้นปวงชนทุกคนคือไทย ทะเลแสนงา
ทะเล มีในน้ำ
มในน้ำมีปลา พืชพันธุ์ขึ้นดาฟ้าไรนารวงทองสวัย สินทรัพย์มีเกลื่อน
โกนบรรพช
บรรพชนให้ไว้
น
เราลูกหลานไทยจงร่วมใจรักษาให้มั่น
ล้านไทย รักกันไว้เถิดค่ะ
รักกันไว้เถิ
เราเกิด
ด เราเกิดร่วมแดนไทย
จะเกิดภาคไหนไหน
จะเกิดชาติไหนไหน
ก็ไทยด้วยกัน
ก็ไทยด้วยกัน
เชื้อสาย
เชื้อสายประเพณี
ไม่มี
ไม่มีขีดขั้น
เกิดใต้ธงไทยนั้น
เกิดใต้ธงไทยนั้นปวงชนทุกคนคือไทย
แหลมทอง
แหลมทองโส ภา
ด้วยบารม
ด้วยบารมี
ี ปกเกล้า
ปกเกล้าเราไทยนี้ร่มเย็นเป็นสีผ่องใส
ใครคิด
ใครคิดบังอาจหมิ่น
ถิ่นทอง
ถิ่นทองของไทย เราขอเพียงใจของถิ่นไทยและองค์ราชัน
เราขอ รักกันไว้เถิดอีกหนึ่งรอบค่ะ
รักกันไว้เถิ
เราเกิด
ด เราเกิดร่วมแดนไทย
จะเกิดภาคไหนไหน
จะเกิดชาติไหนไหน
ก็ไทยด้วยกัน
ก็ไทยด้วยกัน
เชื้อสายประเพณี
เชื้อสายประเพณี
ไม่มี
ไม่มีขีดขั้น
เกิดใต้ธงไทย
เกิดใต้ธงไทยนั้นปวงชนทุกคนคือไทย
ปวงชน แดน
รักกันไว้เถิ
เราเกิดร่วมแดนไทย
ด เราเกิดร่วมแดนไทย
จะเกิด
จะเกิดชาติไหนไหน
ก็ไทย
ก็ไทยด้วยกัน
เชื้อสายประเพณีค่ะ
เชื้อสายประเพณี
ไม่มี
ไม่มีขีดขั้น
เกิดใต้ธงไทย
เกิดใต้ธงไทยนั้นปวงชนทุกคนคือไทย
ไทยเกิดใต้ธงไทยนั้น
เกิดใต้ธงไทยนั้นปวงชนทุกคนคือไทย
ปวงชน เกิดใต้ธงไทยนั้นอีกรอบค่ะ
เกิดใต้ธงไทยนั้นปวงชนทุกคนคือไทยคือไทยคือไทย
ปวงชน ไทย จบไปแล้วนะคะสำหรับเพลงรักกันไว้เถิดฝากให้เด็กๆฝึกฝนแล้วก็ทบทวนกันนะคะเดี๋ยวคุณหนุ่ยจะมีสอบเก็บคะแนนด้วยนะลูกตอนนี้เราเรียนไป2เพลงแล้วนะคะสำหรับการฝึกขับร้องก็คือเพลงแม่กับเพลงรักกันไว้เถิดนะคะต่อไปกิจกรรมต่อไปนะคะคือกิจกรรมการบรรเลงดนตรีเราไปพบกับกิจกรรมที่2กันเลย
สำหรับการฝึกเล่นเครื่องคีย์บอร์ด คุณครูขอแนะนำให้เด็กๆ โหลดแอปพลิเคชัน Perfect Piano มาเล่นกันนะคะ สามารถโหลดได้ทั้งระบบ iOS และ Android ค่ะ ขั้นตอนที่ 1 ให้เข้าแอปพลิเคชัน Perfect Piano จะเจอหน้าตาแบบนี้นะคะ จากนั้นให้กดไปที่รูปคีย์บอร์ดค่ะ แล้วให้กดรูป3ขีดด้านบนขวานะคะ ถ้าเป็นระบบ Android ให้กดไปที่คีย์ที่มองเห็นให้เป็นเลข 8 ค่ะ แต่ถ้าเป็นระบบ iOS ให้กดคีย์ที่ปรากฏบนจอให้เป็นเลข 8 เหมือนกันเลยค่ะ
ค่ะ เข้าสู่กิจกรรมที่ 3 กันนะคะ คือกิจกรรมการบรรเลงดนตรีนั่นเองค่ะ EP ที่แล้วคุณหนุ่ยได้ฝากสเกล F ไว้ให้เด็กๆฝึกฝนแล้วก็ทบทวนกันนั้นใช่ไหมคะ เดี๋ยว EP นี้เราจะมาทบทวนกันอีกรอบนึงนะคะ ก่อนที่เราจะไปเล่นเพลงรอนโดกันนะลูกนะ นักเรียนเปิดแอปพลิเคชัน Perfect Piano ขึ้นมาเลยค่ะ แล้วนักเรียนก็ วางมือและทบทวนไปพร้อมๆกันนะคะสเกล F เริ่มต้นที่ฟาค่ะ เพราะฉะนั้นนักเรียนต้องวางนิ้วโป้งที่ฟานะคะ ฟา จำได้ไหมคะ ระบบนิ้วของเราคือ 1 2 3 4 1 2 3 4 อย่าลืมนะคะ นิ้วที่ 4 เราจะกดที่ตัวเทหรือ T flat นะคะ ริมคีย์บอร์ดสีดำ 3 back 3 ริมที่ 3 นะคะ อีกหนึ่งรอบนะลูกนะ พร้อมกันนะคะ 1 ลงที่นิ้วฟานิ้วที่ 1 คือโน้ตตัวฟานะคะ1 2 คือโน้ตตัวซอนนะคะ 2 3 คือโน้ตตัวลานะคะ 4 คือ T flat นะคะ อีกหนึ่งรอบนะคะ 1 2 3 4 อีกรอบค่ะ 1 2 3 1 2 3 4 ต่อไปนิ้วโป้งย้ายไปที่โดค่ะ 1 2 นิ้วชี้ค่ะ 3 นิ้วกลางค่ะ และ 4 นิ้วนางลูก อีกรอบนะคะ กลับไปที่เดิมค่ะ 1 2 3 1 2 3 4 1 2 3 4 ได้ไหมลูก อีกหนึ่งรอบนะคะ กลับไปที่เดิมค่ะ 1 2 3 1 2 3 4 1 2 3 4พอได้กันไหมคะ เดี๋ยวเราจะ ไล่เสียงจากเสียงสูงลงไปหาเสียงต่ำคือกลับไปที่เดิมนะคะ เมื่อกี้เราจบที่ฟา ออกเทปที่ 4 ใช่ไหมคะ ที่นิ้วนางใช่ไหมลูก ฟาใช่ไหมคะ ต่อไปไล่ลงเราใช้นิ้วกลางกดที่มีเลยค่ะ 3 2 ที่เรค่ะ 1 ที่โดค่ะ ใช้นิ้วนางนิ้วที่ 4 ไขว้มาที่ ตัว T flat นะคะ แล้วก็นิ้วกลางกดที่ลาค่ะ นิ้วชี้กดที่ซอนลูก และนิ้วโป้งกดที่ ฟาค่ะ อีกหนึ่งรอบนะคะ พร้อมกันนะลูกนะ 3 4 ไป 1 2 3 4 ย้ายนิ้วโป้ง 1 2 3 4 ต่อไป 3 นิ้วกลางค่ะ 3 2 1 4 นิ้วนางที่ T flat ค่ะ 4 3 2 1 อีกหนึ่งรอบนะคะ พร้อมกันนะคะ 1 2 3 1 2 3 1 2ขอโทษนะคะ เอาใหม่กลับไปที่เดิมลูก 1 2 3 1 2 3 4 นิ้วโป้งย้ายมาค่ะ 1 2 3 4 ไล่กลับนะคะ ไล่ลงไปหาเสียงต่ำนิ้วกลางก่อนเลยค่ะ 3 2 1 นิ้วนาง 4 ค่ะ 4 3 2 1เราไป ไล่สเกลพร้อมจังหวะกันนะคะ เตรียมตัวนะลูกพร้อม 1 2 3 ไป 1 2 3 4 1 2 3 4 3 2 1 4 3 2 1 อีกหนึ่งรอบนะคะ เตรียมตัวนับ 1 2 3 เริ่ม 1 2 3 4 1 2 3 4 3 2 1 4 3 2 1 อีกหนึ่งรอบนะคะ เตรียมตัวพร้อม 1 2 3 เริ่ม 1 2 3 4 1 2 3 4 3 4 3 2 1 รอบสุดท้ายนะลูกพร้อมกันนะ นับ 1 2 3 เริ่ม 1 2 3 4 1 2 3 4 3เราได้วอร์มนิ้วกันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปฝึกเล่นเพลงรอนโดกันนะคะ ค่ะ เมื่อสักครู่นี้นะคะ เราได้วอร์มนิ้วกับสเกล F ไปแล้วนะลูกนะ เดี๋ยวเราจะไปทบทวนเพลงรอนโดกันนะคะ เมื่อ EP ที่แล้วครูหนุ่ยได้ฝากเพลงรอนโดห้องที่ 1 ถึงห้องที่ 3 ไว้ เดี๋ยววันนี้เราจะไปทบทวนกันเลยนะคะ นักเรียนเปิดแอปพลิเคชัน Perfect Piano ขึ้นมาเลยลูก แล้ววางมือพร้อมๆกันนะคะ นักเรียนวางที่ฟานะลูกนะ นิ้วโป้งวางฟา นิ้วชี้วางที่ซอน นิ้วกลางวางที่ลา นิ้วนางวางที่ที และนิ้วก้อยวางที่โดค่ะ ห้องที่ 1 เราร้องว่า ทีลาซอนลาโดใช่ไหมคะ ทีใช้นิ้วนางค่ะ ทีลานิ้วกลางลูกลา ซอน sharp นะคะ กดที่ริมสีดำ three back three ริมที่ 2 นะคะ เราจะออกเสียงซอน sharp ว่า C นะลูกนะ ทีลาซี ต่อไปลานิ้วโป้งย้ายมาค่ะ ลาโดนิ้วกลางค่ะ อีกหนึ่งรอบนะคะ ทีลาซีลาโดนะลูกนะ พร้อมกันค่ะ 1 2 3 ทีลาซีลาโด แล้วเปลี่ยน pattern มือทันทีเห็นไหมคะว่า นิ้วโป้งคุณหนุ่ยจะย้ายมาวางที่ลาแล้วค่ะ อีกหนึ่งรอบนะคะ กลับไปที่ฟาที่เดิมนะลูกนะ พร้อมกันนะคะ 1 2 3 ทีลาซีลาโด ต่อไปห้องที่ 2 ค่ะ ห้องที่ 2 ร้องว่า เรโดทีโดมิ เรใช้นิ้วนางค่ะ เร โดใช้นิ้วกลางค่ะ โดทีนิ้วชี้ค่ะ โดอีกต่อไปโน้ตตัวโดใช้นิ้วโป้งย้ายมาโดมีเปลี่ยน pattern มือแล้วเอานิ้วกลางวางที่มีค่ะ อีกหนึ่งรอบนะคะ กลับไปที่เดิมค่ะ เรโดทีโดมีนะลูกนะ 1 2 3 เรโดทีโดมี อีกหนึ่งรอบนะคะ 1 2 3 เรโดทีโดมี ได้ไหมคะ อีกหนึ่งรอบนะคะ กลับไปที่เดิม เรโดทีโดมี ต่อไปห้องที่3ห้องที่3เราจะร้องว่า ฟามีเรมีที เดี๋ยวเราจะทบทวนห้องที่1ถึงห้องที่2ก่อนนะคะ กลับไปที่ฟาเหมือนเดิมค่ะ ทีลาซีลาโด เรโดทีโดมี เอาแค่นี้ก่อนนะคะ 1 2 3 ทีทีลาซอน ลาโด เรนิ้วนางค่ะ เรโดทีโดมี อีกรอบหนึ่งนะ 1 2 3 ทีลาซอนลาโด เรค่ะ เรโดทีโดมี พอได้ไหมคะ อีกรอบสุดท้ายนะคะ พร้อมกัน 1 2 3 ทีลาซอนลาโด เรนิ้วนางค่ะ เรโดทีโดมี ต่อไปห้องที่3นะคะ ห้องที่3ร้องว่า ฟามีรีมีทีนะลูกนะ ฟาใช้นิ้วนางค่ะ นิ้วนางฟา มีนิ้วกลางค่ะ มีรีหรือเรชาร์ปนะคะ ใช้นิ้วชี้กดที่ two back three ริมที่2นะคะ รี มีนิ้วโป้งค่ะ มีและที ทีออกเทป4นะคะ อยู่ที่ใช้นิ้วนางนะคะ อีกรอบนึงนะคะ ฟามีรีมีทีนะลูกนะ 1 2 3 ฟามีรีมีที อีกรอบนะคะ 1 2 3 ฟามีรีมีที อีกครั้งหนึ่งนะคะ 1 2 3 ฟามีรีมีที เดี๋ยวเราจะไปเล่นพร้อมๆกับเพลงกันเลยนะคะ เด็กๆวางมือเลยนะ พร้อมกันนะคะ พร้อมกัน เตรียมตัว ไป อีกรอบ อีกทีหนึ่ง อีกครั้งหนึ่ง ไป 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 อีกรอบ เพลง ลอนโด ห้องที่1ถึงห้องที่3ค่ะ
ทีลาซีลาโด เรโดทีโดมี ฟามีเรมีที ทีลาซีลาโด เรโดทีโดมี ฟามีเรมี ที เร ที มี ฟา เร ที เร ทีมี ฟา
เข้าสู่กิจกรรมภาคทฤษฎีวิชาดนตรีกันนะคะ นักเรียนเปิดหนังสือขึ้นมาหน้า 3 เลยลูก วันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับองค์ประกอบทางดนตรีนะคะ องค์ประกอบทางดนตรีคืออะไรคะ องค์ประกอบทางดนตรีก็คือส่วนประกอบต่างๆ ที่นำมาร้อยเรียงกันจนเกิดเป็นหนึ่งบทเพลงนั่นเอง เดี๋ยวเราจะมาดูความหมายในแต่ละองค์ประกอบกันนะคะว่าแต่ละอย่างทำหน้าที่อะไร องค์ประกอบแรกนะคะคือเสียงหรือว่าโทนนั่นเอง เสียงหรือโทนนะลูกหมายถึง อะไรก็ตามที่เรารับรู้ได้ด้วยหูนะคะ อะไรก็ตามที่เราได้ยิน เราจะเรียกสิ่งนั้นว่าเสียง ไม่ว่าจะเป็นเสียงขับร้อง เสียงธรรมชาติ หรือเสียงจากการบรรเลงดนตรีนะคะ ทีนี้เรามาดูคุณสมบัติของเสียงกัน ว่าเสียงแบ่งคุณสมบัติออกเป็นทั้งหมด 3 คุณสมบัติด้วยกันนะคะ คือ 1 เสียงจะต้องมีระดับเสียง ระดับเสียงก็คือความสูงต่ำของเสียงนั่นเองนะคะ และ 2 เสียงจะต้องมีค่าความยาวของเสียง ค่าความยาวของเสียงเราจะนับเป็นจังหวะ 2 จังหวะ 4 จังหวะ 1 จังหวะนะคะ และสุดท้ายต้องมีความดังเบาของเสียง นี่คือคุณสมบัติของเสียงนะคะ ต่อไปจังหวะหรือริทึมนะคะ จังหวะหรือริทึมคือ อัตราความเร็วที่เคลื่อนที่ไปข้างหน้าอย่างสม่ำเสมอ ช้าก็ช้าอย่างสม่ำเสมอ เร็วก็เร็วอย่างสม่ำเสมอนั่นเองนะคะ ซึ่ง ความช้าเร็วของจังหวะเราจะกำหนดเขาด้วยเทมโปหรือศัพท์สังคีตนะที่เกี่ยวข้องกับจังหวะนั่นเองนะคะ ต่อไป 3 ค่ะ ทำนอง ทำนองคืออะไรคะ ทำนองคือระดับเสียงสูง ต่ำ สั้น ยาว เบา ดัง นำมาร้อยเรียงกันอย่างเป็นระบบ ทำนองนะคะ จะเป็นองค์ประกอบทางดนตรีที่ง่ายต่อการจดจำมากที่สุด ทำนองในแต่ละลักษณะจะมีความหลากหลายแตกต่างกันออกไปตามโครงสร้างของบทเพลงนั่นเอง อย่างเช่น เพลงแนวลูกทุ่ง เพลงแนวแจ๊ส เพลงแนวบลู เพลงแนวป๊อปนะคะ ในแนวเพลงแต่ละชนิดก็จะมีความแตกต่างของทำนองกันออกไปนะลูกนะ ต่อไปเสียงประสานค่ะ เสียงประสานหรือฮาร์โมนีหมายถึง เครื่องดนตรีหรือเสียงขับร้องนะคะ ที่ มีระดับเสียงที่แตกต่างกันออกมา มีความกลมกลืนสอดคล้อง มีสัดส่วนน้ำหนักของเครื่องดนตรีหรือของการ ขับร้องที่ดังเบาต่างกันทำให้เกิดความไพเราะงดงาม และก็เข้ากับแนวเพลงของเรานะคะ อย่างเช่น ถ้าเราพูดถึงเรื่องของการขับร้อง เสียงประสานก็คือการ ร้องเสียงประสานนำเสียงหลายๆโทนมาร้อง ขับกล่อมให้มันมีความกลมกลืนกันนะคะ อย่างเช่นเสียงสูง เสียงกลาง เสียงต่ำร้องคนละลายแล้วให้มันสอดคล้องกัน แต่ถ้าพูดถึงเรื่องของการบรรเลงดนตรีก็คือการเอาเครื่องดนตรีต่างชนิดกันนำมาบรรเลงกันให้มีความกลมกลืนกันนั่นเอง นะคะ ไปองค์ประกอบสุดท้ายค่ะคือคีตลักษณ์หรือฟอร์ม คีตลักษณ์คืออะไรคะ คีตลักษณ์คือรูปแบบของบทเพลงนั่นเองค่ะ ซึ่งรูปแบบของบทเพลงจะเป็นโครงสร้างที่จะทำให้ผู้ประพันธ์เพลงสามารถบ่งบอกถึงแนวเพลงนั้นๆได้นะคะว่าเพลงแต่ละแนวเพลงจะเกิดจากคีตลักษณ์ในแต่ละประเภทนั่นเอง ต่อไปนะคะ นักเรียนรู้จักกับ ประเภทองค์ประกอบทางดนตรีต่างๆเรียบร้อยแล้วครูหนุ่ยมีใบงานให้นักเรียนได้ ทำกันนะคะ ก็คือคำสั่งคือให้นักเรียนทำ mind mapping เกี่ยวกับองค์ประกอบทางดนตรีขึ้นมาทั้ง 5 องค์ประกอบ ให้แยกส่วนออกมานะลูกนะว่าองค์ประกอบทางดนตรีแต่ละชนิดมีความหมายอย่างไรบ้าง แล้วก็ส่งงานมาได้เลย ใครจะปริ้นออกมาก็ได้ หรือใครจะแคปหน้าจอแล้วส่งเข้ามาในไลน์กลุ่มก็ได้นะคะ ใบงานหน้านี้เนี่ยไม่มีในหนังสือนะลูก เพราะฉะนั้นนักเรียนจะต้อง ดึงใบงานออกมาทำเองนะคะ เอาละค่ะสำหรับ EP นี้ เราจะ จบกันแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ